ສະບາຍດີ มื้อนี้มาพ้อกับนางช่องผู้สาวฝั่งของเนาะ มื้อนี้นางสิมาเอาะเห็ดปวกให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็สิมาแนะนำส่วนผสมกันเลยเนาะว่ามีหยังแหน่ พระเอกของเฮาก็คือเห็ดปวกเนาะ เห็ดปวก ดอกตุ้มๆอวบๆล้างแล้วเนาะ แล้วก็สิมีน้ำยานาง หมักพริกกับผักบัวเนาะ หรือว่าหอมแดงค่ะตำใส่กัน แล้วก็สิมีน้ำปลาแดกเนาะ แป้งนัว เกลือ ผักอีตู่เนาะ โอเคเฮาไปลงมือแกงกันเลย มาบัดนี้เฮามาข้างหม้อเนาะใส่น้ำยานาง บักพริกกับผักหอมแดงเนาะเฮาตำปลาแดก เกลือ แป้งนัว เอาะเนาะเฮาสิบ่ใส่น้ำหลาย ใส่เห็ดลงไป เห็ดนางก็ผ่าครึ่งเนาะเพราะว่าดอกได้มันใหญ่นางก็ผ่าครึ่ง ผ่าให้ฟด นี่เนาะหลังจากเราปะให้ฟดเห็ดก็สุกแล้ว หวานหวานเห็ดปวกสดเนาะ ซื้อมาสดๆยังอยู่ในขี้ดินอยู่เลย เอามาล้างมื้อเช้านี้เนาะ บาดนี้เราก็สิใส่ผักอีตู่ลงไปเนาะ รสชาติเราก็ซิมแล้วนัว หวานหวานเห็ด สิว่าแกงก็ได้อันเนี้ยแต่นางหาเอิ้นเอาะ <laughs> แกงน้ำมันต้องหลายกว่านี้เนาะผู้ใดมักใส่ข้าวเบื่อก็ใส่เด้อนางบ่มักนางก็เลยบ่ใส่อุ้ยเห็นบ่ ถ้าแกงเพิ่นก็สิใส่ผักติ้วเนาะแกงเห็ดปวก บาดนี้เราก็สิปิดเตาเนาะถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยกินได้เลย ดอกใหญ่ๆอ้วนๆเห็ดปวกนี่โลหนึ่งได้พี่น้อง ห้าร้อยห้าสิบบาทเนาะ ดอกอุลูอร่วยอยู่เห็นบ่ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นางก็มาทำให้เบิ่งเนาะวิธีการทำก็ตามคลิปเลยเด้อสำหรับใครที่มักก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้นางนำแน่เนาะติเตือนได้เด้อพี่น้องเฮ็ดหยังผิดก็ติได้เนาะ แนะนำมาได้คำติ โอเคสำหรับมื้อนี้นางก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายสบายดี